แอบฮักรุ่นพี่เย็นชา EP 2 พอมาถึงสนามบาส เชี่ย พี่ธารเปลี่ยนเสื้อกลางสนามบาสเลยว่ะมึง ซิกแพคเป็นก้อนๆ เลยว่ะ นี่ มึงคิดอะไรอยู่ ทำไมยิ้มคนเดียวล่ะ ไม่ ไม่ได้คิดอะไร จริงนะ อืม มึง พี่ธารของมึงทำแต้มได้ดีที่สุดเลย แหม ยิ้มไม่หยุดเลยนะ หลังจากพี่ธารเล่นบาสแล้ว พวกเราก็แยกย้ายกันกลับบ้าน วันนี้ผมมีเรียนสายครับ เลยแวะไปคณะวิศวะ แต่ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเรียก ธาร ทางนี้ เสียงพี่ปีเตอร์เรียกผม ผมทำใจแป๊บนึง แล้วเดินไปที่พี่ปีเตอร์ สวัสดีครับพี่ๆ ใครวะปีเตอร์ อ๋อ น้องกูเอง ชื่อธาร มึงมีน้องด้วยเหรอวะ พี่อีกคนถาม อ๋อ พี่น้องกัน ไม่เห็นเคยบอก ก็บอกแล้วนี่ อีกอย่างพวกมึงไม่เคยถาม เออ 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 ธาร นี่ไอ้มาส ไอ้วายุ และไอ้ธนู สวัสดีครับพี่ๆ มึงไม่แนะนำไอ้ไทยด้วยวะ พี่มาสถาม น้องมันรู้จักแล้ว พี่ปีเตอร์พูดจบ ธารนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ แล้วก็เงยหน้าจ้องผม พี่ปีเตอร์ถาม รู้จักแล้ว เออ น้องไม่พูดอะไรหน่อยเหรอครับ พี่วายุถาม ไม่รู้จะพูดอะไร น้องนั่งข้างไอ้ธารสิ ที่ว่างอยู่พอดี ครับ ผมหันมองที่นั่งข้างพี่ธาร แล้วก็หันไปมองพี่ปีเตอร์ ก็พยักหน้าให้ แล้วก็นั่งอย่างเว้นระยะห่างนิดนึง แต่ว่าน้องรู้จักไอ้ธารได้ไง ผมไม่ทันตอบ พี่ปีเตอร์ก็ตอบซะก่อน ก็น้องมันชอบไอ้ธาร จะไม่ให้มันรู้ได้ไง ทุกคนตกใจและเสียงดัง วันนี้น้องตั้งใจจะมาจีบ อีกแล้วเพื่อนกู จีบเลยน้อง ไอ้ธารมันโสด พี่เอาใจช่วยเต็มที่ น้องไทจะจีบพี่ธารได้สำเร็จหรือไม่ ฝากติดตาม EP ต่อไปเด้อ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามให้น้องแด่เด้อ ຂໍຂອບໃຈ.